สวัสดีผู้ชมช่อง Duckdaydream มาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอวิธีการ ส่องสตอรี่ IG นะครับ แบบไม่ให้เจ้าของ IG รู้นะครับ ก็คือ แอบส่องสตอรี่แบบว่า ไม่ให้ขึ้นชื่อนะครับหลายคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าการที่ไปส่องสตอรี่เขานะครับ ก็ มันก็จะขึ้นชื่อว่าใครมาส่องแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ เราก็จะมานำเสนอวิธี การส่องแบบ ไม่ให้ขึ้นชื่อกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมก็ จะใช้ IG นี้นะครับที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ เป็นตัวการอัพสตอรี่นะครับ แล้วผมก็จะใช้ IG Duckdaydream เข้ามาส่องนะครับ แล้วผมจะทดลองให้ดูว่ามันจะขึ้นชื่อหรือไม่นะครับ ผมขออัพสตอรี่ IG นี้ก่อนนะครับ ก็ ปึ๊บไปที่สตอรี่นะครับ รูป ผมอัพเป็นรูปนี้นะครับ แล้วก็ ปึ๊บ ผมโพสต์สตอรี่ไปแล้วนะครับ ผมก็จะกลับไปที่ IG Duck นะครับ เพื่อ ทำการส่องนะครับ ปึ๊บไปหน้าแรก อันดับแรกนะครับ เราก็ จะเห็นนะครับ อันนี้นะครับ IG ที่ผมเพิ่งอัพสตอรี่ไปนะครับ ที่ลูกศรชี้อันนี้นะครับ ก็ ในการแอบส่องนะครับ ก็ให้ ดูของคน ด้านขวามือก่อนครับปึ๊บขออนุญาตคนนี้ด้วยนะครับ แล้วเราให้เราปาดนะครับ ปาดไปอย่าให้ถึงครึ่งนะครับ ให้แบบว่า แง้มนิดนึงครับ ประมาณนี้ครับ อย่าให้ ไอ้เส้นขอบนี้มันมาถึงครึ่งนะครับ ถ้าเส้นขอบนี้มันมาถึงครึ่งปุ๊บ มันจะขึ้นว่า ดูแล้วทันทีนะครับ มันจะขึ้นชื่อเราว่าดูแล้วนะครับ นี่เราก็ ปาดมา ให้พอดูรู้นะครับว่าสตอรี่ของคนที่เราแอบส่องนั้นเป็นอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นแบบนี้ครับ เราก็ปิดไปนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ IG ที่เรา ลงสตอรี่ไว้นะครับ ที่เราไปแอบส่องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มันจะขึ้นชื่อ Duckdaydream ที่มาแอบส่องหรือไม่นะครับปึ๊บ นี่ครับ ไม่ขึ้นชื่อนะครับ ที่ผมใช้ IG Duck เข้ามาดูนะครับ นี่ครับ ไม่ขึ้นชื่อนะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ก็ ลองเอาไป ลองเล่นกันดูนะครับ ในการ แอบส่องสตอรี่นะครับ ไม่ให้ เจ้าของ โพสต์รู้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ